เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะครับและคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมาทุกคนครับวันนี้ Raid Out นะครับเรามาอยู่กันที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะออกมาเล่นข้างนอกนิดนึงนะพอดีผมจะถ่ายอีกสองคลิปในวันนี้ <laughs> และแน่นอนนะครับผมหากต้องการเติมเกมนะและต้องการความคุ้มค่าจัดๆนะครับหรือมีปัญหาเรื่องการเติมเองไม่ได้นะครับผม
มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกนะครับผมคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากใครมีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะครับหรือรู้สึกว่าเติมแล้วยังไม่คุ้มค่ามากพอนะครับผมสามารถติดต่อเพจตามรูปที่แสดงนี้ได้เลยนะครับผมแคปจอนี้แล้วไปแจ้งได้เลยนะได้ราคาคุ้มค่ากว่าที่เติมเองแน่นอนครับรีบเติมและมาตีบอสลุ้น Shiny และเกลือไปด้วยกันนะครับ
ไม่ได้มาตี Raid Out ตอนเย็นนี่นานมากๆแล้วนะ <laughs> ปกติตีอยู่บ้านไงทุกคนอันนี้ผมขับรถมา late ไปตั้งครึ่งชั่วโมงนะครับแต่โชคดีที่บอสมันเกิดช้านะครับยิมเนี้ยเกิดเร็วสุดนะแล้วอีกสามยิมเนี่ยเกิดช้าหมดเลยนะครับผมนะเอ้ยอีกยิมก็เท่ากันมั้งรู้สึกเริ่มแล้วนะครับผมน้องแมงกะพรุนหลุดปะเนี่ยเฮ้ยไม่หลุดเนาะโอเคครับผมตัวนี้เก่งมากๆนะครับน่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดในธาตุพิษเลยนะครับตอนนี้นะใครต้องการจะล่าหาตัวดีๆนะครับจัดกันได้เลยนะจัดหนักกันได้เลยนะรอบนี้มี Shiny แล้วนะครับผมน่าจะปล่อยครั้งแรกนะสำหรับ Shiny นะครับดูดิทุกคนลดอย่างไวเลยนะฮะนิดนึงนะครับผมนะณจุดนี้นะขอพูดถึง Raid Out คืออะไรนิดนึงนะเผื่อมีผู้เล่นใหม่นะเพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรกนะผม Raid Out คือกิจกรรมตีบอสนะที่จัดขึ้นในทุกวันพุธแบบนี้นะครับผมหกโมงเย็นถึงทุ่มนึงนะก็จะมีบอสห้าดาวอย่างนี้ฮะหรือห้ากะโหลกนะเกิดขึ้นเกือบทุกยิมนะครับถ้าไม่โดนไข่แทรกนะยิมที่ผมไปตีไม่ได้เนี่ยทุกคนมันโดนไข่แทรกนะครับผมเนี่ยมันจะเกิดแหละผมคิดว่านะเพราะว่ามันเวลาน่าจะกำลังพอดีนะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Raid Out นะก็ผมก็จะมาล่าแล้วก็ลุ้น Shiny ในชั่วโมงนี้กันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะมันตีได้ต่อเนื่องไงทุกคนอย่างวันนี้ผมตีที่มอทอเนี่ยก็ใช้บัตรใต้ยิมด้วยนะรอบนี้ไม่ต้องเตรียมบัตรรีโมทนะ <laughs> มา เพื่อนเยอะจัดๆเลยนะครับผมชวนมาเมื่อกี้นะครับใช้เอ่ย Shiny ตัวแรกเลยนะครับผมมาโชว์หน่อยใช่ ใช่เอ้ยแต่งตัวเท่อย่างนี้ Shiny ลงแน่นอนใช่ ไม่นี่ครับผมสีมันสวยมากเลยนะทุกคนเออขออนุญาตนะทุกคนจับอย่างนี้ไปเลยนะฮะเอออากาศบูทด้วยทำไมถึงบูทอะแค่ธรรมชาติ แค่ไอ้นี่มันบั๊กใช่ไหมติดแล้วนะครับผมลูกที่สองเองตัวนี้ผมเหมือนยังไม่มีตัวดีๆหรือเปล่านะจับไปไม่กี่ตัวครับจับไปสิบสี่ตัวเองนะครับผมเฮ้ยมีสองแปดศูนย์สี่ว่ะเอ่อเก้าสามรีบไปต่อกันนะครับผมไปเสาต่อไปกันอันนี้เราต้องไปเสายี่สิบห้านาทีก่อนเนาะเนี่ยทุกคนเห็นป่ะอันนี้มันตอนเนี้ยหกโมงสามสิบสี่เห็นไหม เออนะครับแต่ว่าเนี่ยที่ผมให้ดูในจอเนี่ยเห็นป่ะมันกำลังจะเกิดตัวหนึ่งนะอีกตัวเพิ่งเกิดได้สามนาทีเองนะอันนี้คือโดนไข่แทรกนะครับแต่ว่ามันยังเกิดในช่วงเวลาอยู่นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปตีตัวยี่สิบห้านาทีนู้นกันก่อนนะครับผมไปแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาตีสองตัวนี้นะครับ นานๆจะได้ออกมาทำประโยชน์นะครับผม <laughs> ปกติให้คนอื่นชวนอย่างเดียวอย่างที่รู้กันนะครับที่บ้านไม่มีที่เล่นนะครับวันนี้เราได้ออกมาทั้งทีเพราะว่าอย่างที่บอกเลยทุกคนผมจะถ่ายอีกสองคลิปและนี่คือยังถ่ายคลิป Raid Out อยู่เลยครับก็เอาให้จบไปก่อนแล้วกันเดินไปตรงนู้นอ่ะก็ครบห้าตัวพอดีวันนี้สักห้าตัวแล้วกันนะครับผมไม่ทันปะเนี่ยน่าจะได้สี่ตัวเนี่ยเอาอีกแล้ว cannot fetch data จะรอดไหมเนี่ยมาครับทุกคนขอให้เล่นได้ go go แบบเวลาขึ้น go
Go โอเคเวลาขึ้นได้ตีครับผมเฮ้ยทำไมหกคนอ่ะครบปะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่โอ้มีแค่นี้จริงโอ้มันบางมากเลยอ่ะมันแพ้ดินคูณสองนะครับทุกคนฮะธาตุพิษกับธาตุหินนะครับเฮ้ยทำไมไพมอการ์ดอนเต็มไปหมดเลยอ่ะยังไม่ได้โวการ์ดอนเลยไม่มีตัวดีๆปล่อยไว้ก่อนโวไคโอกาแล้วโวตัวไม่ดีด้วย <laughs> ร้อยมาที่หลังใกล้นอกแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปทางขวากันนะครับเราไปตีตรงเงาโดมเลยครับผมแล้วก็ตรงนั้นมีอีกอันนึงนะครับที่ต่อกันนะตรงน้ำพุนะครับ
วางเลยเนี่ย
อ่ะอ่ะวางได้อ่ะวาง
แป๊บนึงนะ
โอ้โห ดูแบบชนชั้นต่ำ
<laughs> ใช่เอ๋ยใช่นี่ต้องไปหน้าไหนหน้านี้ใช่ไหมเออได้อยู่แล้วผมอะ
ด้านนี้ใช่
รอก่อนรอก่อนนะมันช้า <laughs> ช้าเกิน
เอ้ย ใช่ ใช่ บอกว่าโอ้โห
อุ้ย
อุ้ยก็นี่ไง
มาจริง
ก็นี่ไง
วันนี้มาเล่นกับ supporter ทั้งสองคนเลยนะครับอีกคนเพิ่งมาเพิ่งมามาช้าจะมานะเดือนหน้าบอกว่าจะจ่ายระดับนักผจญภัยพูดออกคลิปไว้ก่อน <laughs>
ตรงนี้ไม่ตัดออกด้วย
ไม่ตัดไม่ตัด
ถ้าให้อย่างนี้ให้ร้อยล่างจะดีสักกว่า
<laughs> แต่ ซี พี ไม่ค่อยดีตัวนี้เมื่อกี้มีเชียร์นี้เท่าไหร่นะเก้าแปด เก้าหกใช่ปะโคตรดีเลย
ได้แค่นี้ออกคลิปแล้วจบแล้ว
ฮะไม่ใช่ของผมมาดิ <laughs> โอ้โหเอ้ย
โอเคโอเค
ยืมก่อนก็ได้นะ
ยืมยืมก่อนนะ ไม่ดีครับผมมาเอาตัวสี่สิบหกนาทีก่อนเนาะเข้าเลยครับเข้าเลยกาดอนเฮ้ยผมต้อง อีโวตัวเมกาสักตัวทุกคนแต่ว่ากาดอนผมยังไม่ อีโวเกนชิเพราะว่าผมเองเนี่ยยังไม่มีตัวดีๆนะครับก็เลยแบบว่ากักพวกอมไว้นิดนึงนะครับผมเพราะว่าน่าจะมีพอโวแค่ตัวเดียวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะหรือว่าสองตัววะ <laughs> ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ เราไปกันต่อนะฮะตัวที่สามนะครับผมว่าน่าจะแค่นี้แหละทุกคนฮะตัวนั้นสิบสองนาทีมันจะทุ่มหนึ่งแล้วครับผมนะเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสี่ตัวแล้วกันนะครับคลิปนี้นะไม่ทันจริงๆครับมาสายไปหน่อยครับกดเมกาไคโอกานี่ตัวเก่าที่ไม่มีคำว่าสี่ร้อยโอเคใช้ตัวนี้แหละจริงๆต้องโวธาตุน้ำนะครับจริงๆต้องโวธาตุดินมาครับทุกคนครับเฮ้ยตัวนั้นเหรอแต่ไม่พี่ไม่ต้องดูคล่องมากแล้วนี่ก็ปกติตอนนี้ก็ใช้อยู่อันนี้กำลังพูดกันถึงคีย์บอร์ดใหม่นะที่เราเพิ่งได้มาจากสปอนเซอร์นะครับผมนะเลเซอร์นะครับผมขายของขายของนะไปดูได้นะตัวไอด้านบนนะครับผมนะสวยมากๆเลยทุกคนตอนนี้ผมก็ใช้อยู่นะเสียงนี่แบบว่าสะใจมากๆนะครับ
มันคือ Green Switch
กรีนสวิตใช้เอ่ยใช้นี่
นี่ฮะ สองแปดไอ้เหี้ย
มาเขาไม่ได้กันผมก็ไม่ได้เหมือนกันสองเจ็ดแปดสาม
มันไม่ขึ้นสองแปดเลยสักตัว
นี่ไงสองแปดศูนย์สอง
อืม ไม่มาเลยอะโยนเอ็กกันทุกคนคลิปนี้ผมน่าจะไม่ได้สอนจับนะทุกคนหรือสอนได้ปะสอนได้ดิ
ตัวนี้แหละหลุดไอ้เหี้ย ลิง อ่ะ
อืมเดี๋ยวต้องทำอีกสองคลิปเนี่ยเดี๋ยวเปิดคอสม็อกไว้ก่อนแล้วก็ทำคลิปซากากิให้เสร็จ สอนจับแล้วกันไหนๆก็ยืนกันตรงนี้แล้วนะครับผมก็สอนง่ายๆนะครับ
เวลาตีใต้ยิมมันได้
ไม่ได้แบบยากอะไรนักหนานะครับ
เอ็ก
ค้างค้างจริงรีสักรอบไม่ดีเท่าไหร่ครับตัวสุดท้ายถามให้หน่อยพร้อมยัง
คนจบแล้วมั้งบางเกมอ่ะบาง
อันนี้ไงยิมที่พี่ลิงได้ร้อยไชนี่
เขาเรียกอะไรนะร้อยไชนี่
ซุยคุณ
ชันโด
ชันโดเอออะไรก็ไม่รู้จริงๆมันมาจากซูโดโปเกมอนป่ะแล้วก็มาปรับนู่นปรับนี่ทำไมไม่ตั้งชื่อใหม่ไปเลยจะมาตั้งใกล้ๆทำไม
ฮันโดเป็นร้อย
อาจจะมาจาก hundred ป่ะ
จริงๆก็เป็นอีกเรื่องที่สับสนเหมือนกันนะครับน่าจะตั้งกันเองแหละครับผมนะเออไม่รู้ว่าฮุนโดฮันโดหรือฮุนโดนะฮันโด
ฮันโดอ่ะร้อย
อาจจะมาจาก hundred ก็ได้ Shiny บวกตัว S S บวก hundred ไงแล้วก็เลยเป็นชันจากฮันเป็นชัน มาครับทุกคนตัวสุดท้ายนะฮะเออกำลังจะมืดแล้วตรงนี้มีแสงไฟผมขอเปลี่ยนมุมนิดนึงนะฮะน่าจะทำให้ผมหน้าว่างขึ้นตัวสุดท้ายทุกคนเน็ตผมไม่ค่อยดีเลยอ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นครับคนอื่นไม่เป็นไรเลยผมนี่คือแบบว่าโคตรแบบว่าโคตรของโคตรของโคตรค้างนะฮะอันนี้เป็นที่เน็ตผมเองครับเป็นที่เน็ตผมเองนะจ่ายค่าเน็ตแล้วนะ <laughs> ค้างอ่ะ คนอื่นเขาเสร็จกันแล้วห้องเดียวกันปะเนี่ยไม่ได้แล้วมันชักกระตุกแล้วแต่คนอื่นเขาเสร็จกันแล้วครับนี่คือรอกันอยู่เหรอเฮ้ยกดเลยดีรอเลยเนี่ย
ให้พี่ลิงกดก่อน
เอาเหรอ ไม่เอาตรงนี้แล้วนะ
เฮ้ย
<laughs> ล็อกขาไว้ ใช้นี่จงมาใช่ไม่นี่ครับผมสองเจ็ดสามเจ็ดโอ้ยร้อยล่างชัวร์ๆเลยเนี่ยมาทุกคนมาสอนจับกันครับ ทุกคนครับมันมืดไปหน่อยนะก็ขออภัยนะประมาณนี้แล้วกันนะตามแต่ที่สถานที่ทำได้นะครับมาทุกคนพูดถึงเบอร์รี่กันนิดนึงนะครับเบอร์รี่นะหากใครต้องการจับติดง่ายๆนะผมเบอร์รี่อ้าวเบอร์รี่เนี่ยรูปนี้นะครับผม <laughs> หรือว่าเป็นเบอร์รี่ทองนะครับผมนะจะเพิ่มโอกาสในการจับติดนะใครอยากได้ลูกอมเพิ่มขึ้นนะใช้เป็นสับปะรดนะฮะหรือว่าสับปะรดสีเงินนะโดยสับปะรดสีเงินเนี่ยครับผมก็จะเหมือนสับปะรดเนี่ยแหละได้ลูกอมคูณสองนะครับแต่ว่าจะบวกหนึ่งเพิ่มมานะผมแล้วก็ได้ rate การจับติดเนี่ยเหมือนเบอร์รี่ไอสีแดงๆข้างหน้านั้นนะครับผมนะผมขออนุญาตใช้เป็นสับปะรดก่อนนะครับตัวนี้วงอยู่ตรงไหนครับผมวงอยู่ตรงเอ่อเนี่ยเออ <laughs> เลยดาวเข้ามานะครับผมดาวหัวเขานะครับแอนิเมชันการตีนะครับผมเขาจะตีมาทั้งตัวฟับนะฮะแล้วเขาจะกลับไปที่เดิมนะเราจะโยนไปตอนนั้นนะครับ
เห็นอยู่เราไม่ได้รับ
นี่แน่เฮ้ยฝนจะตก <laughs> คลิปนี้สอนจับอาจจะไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ก็โยนไม่เข้าอีกนะครับผม นี่นะครับเกตเฉยวงมันเดินนะครับผมอย่าเพิ่งติดนะเข้าวงใหม่ก่อนนะครับเนี่ยทุกคนมันจะอยู่ข้างในดาวประมาณนี้เล็กมากนะครับแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้โยนยากขนาดนั้นนะครับโฟกัสนิดนึงอ่ะขออนุญาตนิดนึงนะครับนี่ปึ๊บ โยนไปนะครับผมประมาณครึ่งจอนะครับโยนไม่แรงเท่ากับมิวทูนะครับมันขึ้นบนลงล่างด้วยนะแต่ว่าแรงต่างกันนิดเดียวนะครับแต่ผมก็แนะนำให้โยนจุดเดียวนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เชี่ยวชาญนะผมเนี่ยอันเนี้ยจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันก็โยนยากอยู่เหมือนกันนะครับขึ้นแบงค์บนนะแต่มันจะไม่แรงเหมือนตัวอื่นนะตัวอื่นอ่ะข้างบนมันจะแรงเกินไปนะครับแต่อันเนี้ยมันเหมือนเพิ่มแรงมานิดหน่อยนะครับก็เลยยังพอโยนได้บ้างนะครับมันค้าง หนักเกิน
ไม่มันมีทุกวันอยู่แล้วมันเชื่อม
อืม นี่นะครับประมาณนี้เนาะนะครับผม ปั๊บโอเคครับเรียบร้อยครับร้อยล่างแน่นอน <laughs> โอเคครับผมตัวนี้ก็โอ้โหเลยมานิดเดียวเองนะครับโคตรอ่อนแอเลยนะครับผมไม่ได้ Shiny นะฮะก็ไม่ได้ตัวดีๆด้วย <laughs> โอเคผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะครับและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับ ใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะ กดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้นะครับ อยากมีชื่อขึ้นเท่ๆแบบเมื่อกี้นะ กดระดับนักผจญภัยมาได้เลยนะครับผมนะ ใครยังไม่พร้อมเสียตังค์รายเดือนนะครับผมไม่เป็นไรนะ กดรายรอบก่อนนะ กด thanks หรือขอบคุณนะ เลือกยอดเงินพร้อม donate ได้นะครับผม มาจากคอมเมนต์เท่ๆตอน donate ได้ด้วยนะฮะ และใครยังไม่พร้อมเสียเงินนะไม่เป็นไรเลยนะครับผม ฝากกดไลค์นะผม กดแชร์นะ แล้วก็ subscribe ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของเรานะครับผมนะ วันนี้ไปแล้วนะ ผมฝากคนดูทุกคนด้วยนะครับผมนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปในช่องเลยนะครับผมนะ ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดี